สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบนซ์ ปุณยาพรไม่รู้มาก่อนคนรักเป็นทายาทคนดังในพัทยา หัวใจเป็นสีชมพูสำหรับนักแสดงสาวเบนซ์ ปุณยาพร พูลพิพัฒน์ที่ตอนนี้กำลังอินเลิฟกับหวานใจหนุ่มนอกวงการอยู่ซึ่งหลายคนก็ได้เห็นบ้างแล้วกับคลิปโมเมนต์มุ้งมิ้งนั่งตักกันระหว่างสาวเบนซ์กับแฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นว่าหนักนะลุกขึ้นไม่เอาลุกเลยลุกๆด้านฝ่ายชายก็ยิ้มบอกสบายครับล่าสุดในรายการแฉข่าวเช้าพิธีกร พี เค ปิยวัฒน์ได้อ่านข่าวดังกล่าวพร้อมเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่าหนุ่มคนนี้ชื่อว่าแก๊ปยืนยันว่าไม่ใช่ชาวต่างชาติตามที่หลายสื่อนำเสนอแต่เขาเติบโตอยู่ที่เมืองนอกส่วนที่บอกว่าเป็นทายาทโรงแรมดังอันนี้จริงนอกจากนี้พีเคยังบอกด้วยว่าหนุ่มคนนี้ยังเป็นนักเทนนิสมืออาชีพแรงร้อยกว่าของโลกอีกด้วยโดยพีเคยังบอกไปอีกถ้าอยากรู้จักประวัติมากกว่านี้ให้ตามดู พี เค First Class ตอนล่าสุดได้เลยเพราะตนได้สัมภาษณ์เขาได้ไปพักที่โรงแรมเขาทำให้สาวเบนซ์นั้นสนิทกับดีเจพีเคแถมยังรู้ประวัติคนรักที่ว่ารวยคบกันที่จิตใจไม่ใช่เงินทองเลยเพราะสาวเบนซ์เองก็หาเงินได้อยู่แล้วรับละครปีละสี่เรื่องแถมเป็นนักแสดงสาวสุดฮอตที่ถูกจับตามองอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก วอซีเออร์ News ขอบคุณครับ